สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter ครับเดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปเป็นแนะนำสินค้าพร้อมทั้งมาจำหน่ายในราคาพิเศษกันนะครับเป็นช่วงโควิด สิบเก้า นะครับลดราคาสำหรับชาว ดี ไอ วาย ที่เพิ่งจะเริ่มทำงานไม้ใหม่ๆนะครับไปดูกันครับ ครับสำหรับสินค้าที่ผมจะลดราคานะครับนี้เนี่ยราคาเต็มนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทลดเหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ นี่มีตลับเมตรนะครับ ตลับเมตรสามเมตรให้นะครับมีไขควงนะครับปากแบนนะครับ หัวแฉกอย่างเงี้ยครับสำหรับหัวไขควงแบบแฉกแล้วก็แบบปากแบนเนี่ยนะเขาก็มีแม่เหล็กดูดด้วยนะครับ เนี่ยฮะถ้าเป็นหัวเล็กๆนะครับเนี่ยนะครับ ให้มาอีกสี่อันนะครับ หัวแฉกอ่าแล้วก็ปากแบนนะครับอย่างเงี้ยฮะ มีคัตเตอร์อีกนะครับคัตเตอร์อ่านะครับแล้วก็มีตรงนี้เป็นไขควงวัดไฟนะครับนี่เป็นของจีนนะครับแต่มันก็ทำงานได้นะครับเนี่ยฮะเสียบเข้าไปตรงนี้ไม่มีไฟ เนี่ยช่องนี้อ่าโชว์ใช่ไหมฮะเนี่ย มีกระแสไฟ อันนี้เป็นสายดินนะครับอันนี้ มีไฟนะครับ เราจับอ่าแต่อย่างเงี้ยเขาก็จะมีตัวเลข ของเขานะครับครับตัวนี้ก็เป็นเลื่อยนะครับเลื่อยเนี่ยฮะฟันละเอียดตัดเหล็กได้ตัดท่อได้เนี่ยนะครับ หมุนออกมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นหัวไขควงนะครับหัวแฉกมีหลายเบอร์ครับเล็กกลางใหญ่ ปากแบนนะครับแล้วก็หัวหกเหลี่ยมอะไรทำนองนี้ใช้คู่กับตัวนี้นะครับเขาก็มีตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย ในความเป็นจีนแต่มันก็มีความคล่องตัวระดับหนึ่งนะครับเนี่ยพกไว้ติดบ้านฮะมีคอแกลกด้วยนะครับ ตามเข็มนะครับเนี่ยฮะทวนเข็มหมุนเข้าหมุนออกนะฮะเนี่ยฮะครับหรือตัวนี้ท้ายเนี่ยตรงนี้ก็มีเสียบตัวนี้มีแม่เหล็กด้วยนะฮะเนี่ยฮะแม่เหล็กดูดติดเลยนะครับ ทีนี้ตัวหัวอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับเป็นลูกปืนนะครับ เนี่ยก็ใช้คู่กับตัวนี้เขาก็ให้มาประแจนะครับประแจอเนกประสงค์ เบอร์เล็กๆนะครับจนถึงเบอร์ใหญ่เบอร์สิบเบอร์อะไรเงี้ยนะครับเนี่ยผมยกตัวอย่างอันหนึ่งครับท้าย ก็ล็อกเข้าไปเนี่ยฮะเป็นประแจนะฮะหมุน อเนกประสงค์หมุนเข้าหมุนออกนะครับใช้ตัวนี้อ่านี่สมมุติเราจะหมุนเข้า อ่าก็จะมีแก๊ก เนี่ยครับ หรือว่านี่จะเป็นหัวไขควงนะครับใส่เข้าไปตัวนี้เขามีแม่เหล็กอ่าอย่างนี้ก็จะดูดติดนะครับเนี่ยฮะ ไขเข้านะครับเนี่ยฮะ ถ้าจะไขออกกดนี่ฮะ อ่าจะมีแก๊กนะครับเนี่ยฮะ ถ้าจะไขเข้าก็เนี่ยฮะ หรือว่าตรงนี้จะมีประแจเลื่อนให้อีกนะครับครับประแจอย่างนี้สำหรับมือใหม่นะครับเผื่อเข้ามาดูงานช่างเขาเรียกประแจเลื่อนครับประแจเลื่อนคือสามารถขยับได้ตามหัวน็อตสมมุติเรามีหัวน็อตเล็กนะครับเราก็ไขตัวนี้ได้ขยับเนี่ยฮะ อ่าฟิตนะครับหรือว่าพอเราไปเจอหัวน็อตที่ใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยฮะ เราก็เลื่อนมาได้เลยอันนี้เขาเรียกว่าประแจเลื่อนนะครับบ้านเราก็คืออย่างเงี้ยฮะแต่ความแข็งแรงอาจจะสู้ประแจปากตายไม่ได้แต่มันมีความอเนกประสงค์กว่านะครับต่อมาก็จะมีค้อนนะครับค้อนหงอนให้อีกอันหนึ่งก็โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นค้อนอะไรเยอะตอก นะครับง่ายๆดีสำหรับ ดี ไอ วาย นะครับ นี่ก็มีคีมนะครับอันนี้เป็นคีมปากจิ้งจกนะครับ อ่าคีมปากจิ้งจกก็จะมีความแหลมเผื่อเราเข้าไป อ่าคีบหรือว่าต้องการอ่าหนีบอะไรที่มันอยู่ในซอกลึกๆเนี่ยคีมปากจิ้งจกก็จะทำงานได้ดีกว่านะครับเล็กอันนี้ก็มีคีมปากแบนนะครับอันนี้ก็จะมี แล้วตรงนี้เนี่ยทั้งคีมปากแบนและคีมปากจิ้งจกเนี่ยเขาจะมีตัดนะครับตรงนี้ฮะ ไว้ตัดลวดหรือตัดสายไฟได้อย่างเงี้ยนะเนี่ยสายไฟนะครับตัด ตอนนี้เป็น cable tie อย่างถ้าคีมปากจิ้งจกเวลาถอนเนี้ยระบิดนิดนึงนะครับ นี่ฮะ จะดัดงอหรือจะอะไรก็ได้หรือจะหมุนออกเลยอย่างนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะตัดหัวตะปูตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยฮะ ตัดหัวตะปูออกนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะไม่มีหัวแล้วก็ตอกแล้วก็ นะครับ ที่ให้มาอีกก็จะเป็นอันนี้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ประแจหกเหลี่ยมก็จะมีเบอร์ต่างๆนะครับเนี่ยหนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า สาม สี่ ห้า หก อะไรทำนองนี้นะครับประแจหกเหลี่ยมก็จะไขพวกน็อตที่เป็นตัวหนอนนะครับ นะฮะตัวหนอนนะครับประแจหกเหลี่ยมก็จะไข ล็อกพวกนี้ นี่ก็จะเป็นเทปพันสายไฟนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับใส่เกลียวปล่อยซึ่ง เกลียวปล่อยก็ให้มาเหมือนเป็นให้รู้ว่ามีแบบกล่องแล้วก็มีพุกพลาสติกซึ่งก็ คุณภาพก็ไม่ได้ดีอะไรแต่ว่าเราเอาเกลียวปล่อยของเรามาใส่เอาเองดีกว่านะครับ ครับผมสำหรับสินค้าที่เห็นในภาพเนี่ยปกติเราขาย หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะลดนะครับครึ่งหนึ่งเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับแต่ถ้าท่านสั่งซื้อสินค้าอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับอย่างเช่นกลุ่มต่างๆที่ผมจะทำโปรร่วมกันเนี่ยนะครับจนครบ หนึ่งพัน บาทก็ไม่ต้องมีค่าจัดส่งเพิ่มนะครับแต่ถ้า ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทก็จะมีค่าจัดส่งเพิ่มหนึ่งร้อยอย่างกรณีนี้เนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบก็จะกลายเป็นแปดร้อยห้าสิบนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูผมจะมีโปรสั่งซื้อกันร่วมกับสินค้าในกลุ่มของอ่าราคาประหยัดพวกนี้นะครับ